อาจารย์ขึ้นแล้วเว้ย อาจารย์ขึ้นแล้วครับท่านผู้ชม อาจารย์ไปแล้วเราเก็บของก่อนครับ ทิ้งเครื่องอะไรไงแล้วก็เก็บก่อน บอกก่อนเดี๋ยวกระเด็นมาโดน อาจารย์ก็ไปแล้วครับ เราก็อยู่บนถนนรถเลยครับ ขึ้นกันที่ตะเข็บชายแดนเลยครับท่านผู้ชม วันนี้ นู่นนะครับแม่สอดครับโอ้ยบรรยากาศแม่สอดมั้งครับเนี่ย ฟ้าครึ้มๆครับที่นี่ที่แม่สอด นี่ครับอาจารย์อยู่บนยอดแล้วนะครับ น้อยขึ้นวิ่งไปนี่ก็ขึ้นเขาแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหดูถนนเขาทำมาครับแม่ มีคลองมีเคิงเหมือนกันครับแม่หลอดโอ้โห ลำธารก็แล้วลำธาร ลงมาหนึ่งลูกแล้วครับ เออ มันโหยยังแตกเลย หมดจาน
ดึงมาทางนี้แล้วไปทางนู้นน่ะ
เออดูดินะหมด โอ้ลูกนี้มาให้มันแห้งก็ดี เสร็จเลย โอ้หมดเลย ก็เดี๋ยวหูแตกเป็น10เลยอ่ะ วันนี้นู่น6แล้ว6แล้ว7 8 9ลูกเข้าไปแล้วเนี่ยโอ้ ดูถนนรถว่างกันไม่ได้ ของนี้ไหม เราก็หลบสุดๆแล้วอ่ะ ชายแดนตะเข็บนะ เฮ้ย เนี่ยโอ้โห พอเหอะลง มาไว้ทิ้งไว้งั้นแหละแตกหมด ไว้ไม่ต้องแห้งอ่ะแห้งอ่ะพอขึ้นได้ เพราะจานเบี่ยงไม่ได้
ดึงเหรอ
ใช่ไงดึงแล้วมันไม่ไปเบี่ยงไม่ได้ไง แตกหมดเสียดาย
เนี่ยพอขึ้นมาตรงยอดอยู่กลางถนนเลยนะ
ก็นี่ดูร่นมันเนี่ยแตกหมดตรงขี้ลูกอ่ะเห็นปะ รุ่น6เข้าไปแล้ว7 8 9 10ลูกอ่ะเนี่ย
เรามองเหมือนก็มาตรงอยู่แค่ข้างพอขึ้นมายอดอยู่นี่เลย
อ่ะเขาอาจารย์เวียงไม่ได้อ่ะ
กระตุกแล้วกระตุก
ไม่ใช่ไง
ดึงส่วนเข้าไปอีก
มันเด้งกลับอ่ะ เวียงออกมานู่นมันลงไม่ลงน้ำ แต่ต้นมันไม่เอ็นไปลงน้ำต้นมันดูเอ็นกลางถนนไง อาจารย์ลงมาแล้วครับท่านผู้ชม เอาไว้ที่ไว้ให้น้องเปิ้ลครับ เดี๋ยวให้ป้าเขานะโอ้โหเนื้อดีด้วยเนื้อแก่ใช้ได้ไหมหรือใช้หนม
แก่เลย
ฮะ
แก่ขูด
แก่เลยคูดเลยนะโอ้โหหรือเนื้อกล้ามหน้าตึกเลยโอ้โหเสียดายที่ไง อดตังค์เลยผมยังได้ตังค์มั้ง กล้ามเป็นไงหน้าตึกเลยนะ ไม่เอากินได้นะ โอ้ดูโอ้ร้อนเลยเนี่ยอาจารย์นะ โอ้น่ตกมาแตกเลยดิ
แข็ง